ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเอสนาแกนะครับ วันนี้ มาครับทุกคนมาชมรถเข้าใหม่กันนะครับ ว่ามันเป็นรถอะไรนะครับ แล้วก็ มีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับ ผู้ที่ กลัวก็ หลบไปนะครับ กับรถคันนี้นะครับ กับเจ้า โตโยต้านะครับ เดี๋ยว พบกับเจ้าโตโยต้านะครับ วีโก้นะครับ ทะเบียนบตเจ็ด สามสามเจ็ดนะครับคันนี้นะ เป็นรถ รับผสมเทียมวัวควายนะครับ แล้วก็ซื้อวัวซื้อควายนะ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ แกเป็นมีอาชีพเป็นหมอกระเป๋านะครับ ชมกันเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ ที่ สภาพเย็นนะครับ สภาพเย็นมากนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ได้อยู่ ฝาวงฝาวาล์วหัวฉีด ตัวนี้หัวฉีด น่าจะถอด โอ้น่าจะ ไม่ได้แล้วมั้งหัวฉีดนะ อี จี โอ อี จี อาร์ ไปหมดแล้วนะครับ ได้ชาร์จได้สตาร์ทก็น่าจะไปนะ แบตอยู่นี่นะครับ กล่อง ปุ่ม เอ บี เอส ไปเหมือนกันนะ สายไฟเห็นไหม ก็ นี่กองน้ำมันเครื่อง กองน้ำมันโซล่านะดีเซลนะตัวนี้ นะครับ ปั๊ม ไม่รู้จะรอดไหมแต่ก็ต้องดูก่อน ดูก่อนนะตัวนี้ อืม เป็นอะไรได้นะท่านี้ สายพานมาร์กไม่ขาดนะ กำลังจะไหม้นะครับ เป็นตัวประหยัดนะตัวนี้ปีศูนย์ห้าศูนย์สี่ ปีศูนย์สี่นะตัวนี้ เอ บี เอส นะครับ ตรงนี้ก็ไปหมดเลยตัวนี้ คอมแมร์ได้นะ เทอร์โบได้ไหม เทอร์โบหมุนไหม ได้ครับ ไม่โยกได้ได้ได้เทอร์โบได้อยู่ นะครับ ก็ช่วงล่างได้หมดนะฮะคันนี้ ช่วงล่างได้หมดนะครับ ข้างหลังนี่ไม่ถึงนะข้างหลังไม่ถึง ถึงแค่ลวกแค่นี้นะครับ ตัวนี้ได้นะกระบะได้นะครับ เป็นคอกสูงนะ เปิดกรงเปิดกรงได้นะครับ ตัวนี้เป็นคอกสูงโอเคอยู่เนาะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะจัดการนะครับตัดตัดออกไปเลยนะครับ ตัดชั่งกิโลเลยนะฮะตัวนี้นะ ไม่ได้เลยตัวนี้นะครับไม่ได้แล้ว ก็ตัดชั่งกิโลเลยนะครับสำหรับเครื่องก็จะรื้อดูนะครับว่า อะไรได้ไม่ได้นะครับ ได้ไฟตัดหมอกนะช่วงล่างนั้นไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงช่วงล่างนะครับ สวยดีนะ ข้างหลังนี่ก็โอเคอยู่เนาะ ข้างหลังโอเคตัวตัวนี้ตัวประหยัดนะ ตัวประหยัดปีศูนย์ห้าป้ายทะเบียนประมูลนะรถกระบะนะ นี่นะครับ เป็นคอกที่เสริมแต่งออกมายื่นยาวเลยนะ มีที่เหยียบรอง อย่างหนาๆนะครับ กระบะก็ได้อยู่ เนี่ย กระบะได้นะตัวนี้ คอกก็ได้ครับอย่างแข็งอ่ะ นะครับอย่างแข็งเอาไว้ขนวัวขนควายไปผสมนะ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับช่วงล่างนะ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ เป็น เอ บี เอส นะ เอ บี เอส เลยนะครับ กระบะนี่เหยียบเหรอ รอยบุบนะครับมีรอยบุบนะ รอยบุบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นวัวเหยียบนะ กระบะ แต่ยังสวยอยู่ก็เคาะขึ้นมาได้นะครับ แต่ยังว่าได้ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีคนเคาะกันแล้วแต่ได้คัดซีหน้านะครับคัดซีทั้งเส้นนะครับ คัดซีใครชนมาทักมานะครับ เป็น เอ บี เอส นะตัวนี้ นะครับ ล้อเป็นล้อของ ขอบสิบห้านะครับขอบสิบห้าของมิตซูไททันนะ ทำดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับสวย ได้ช่วงล่างครับได้ช่วงล่างคันนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้เลยนะ อย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับ ก็ได้พวกนิดๆหน่อยๆนะครับเสื้อทรงเสื้อสูบลูกสูบ ข้อไดชาร์จไดสตาร์ทไดชาร์จได้ไหมนะครับเดี๋ยวยังไม่ทันได้ดู ไดชาร์จก็ มีแนวโน้มว่าจะ น่าจะได้อยู่นะแต่โดนลวกไปหน่อยนะครับ โดนลวกไปหน่อยต้องตัดต้องเลือกออกมาดูนะครับคันนี้นะ แหลกได้นะครับแหลก แหลกได้นะครับเกียร์ได้นะอันนี้ ราคาถูกนะใครขายยกคันก็ขายนะ หรือว่าท่านใดที่สนใจที่อยากได้อะไรนะครับ ช่วงล่างนะครับกระซีก็ทักมา แล้วก็กระบะนะครับไว้ขนวัวขนควายชุดนี้ขายถูกนะ ชุดนี้นะกระบะกับคอกขายทั้งชุดเลยก็ได้หรือจะแยกก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักมานะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง ศูนย์ สอง สอง หก เก้าวันนี้รีวิว ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวให้ชมอีกนะครับติดตามได้ทาง YouTube เอส นาแกนะครับแล้วก็ Facebook เอส นาแกมือปราบพระปลอมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ